วันนี้เราก็มาดูตัวอย่างดีๆในการหา เอส เอ็น นะคะ วันนี้เรามีตัวอย่างก็คือจงหาผลบวกของ เจ็ด พจน์แรกของอนุกรมเลขคณิต เจ็ด บวกด้วย สิบห้า บวกด้วย ยี่สิบสาม บวกไปเรื่อยๆนะคะ เราจะหาผลบวก เจ็ด พจน์แรกนะคะ ดังนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำอะไรนะคะ คิดถึงคือ ตัวนี้เลยนะคะ สูตร เอส เอ็น นะคะ แล้วก็สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ขั้นที่หนึ่งเราทำความเข้าใจโจทย์ว่า หนึ่ง โจทย์ทำหาอะไร อันนี้คือโจทย์ต้องการทราบ เอส เอ็น ก็คือ S ที่ เจ็ด นะคะ อันที่สองโจทย์กำหนดอะไรให้บ้างในข้อนี้นะคะ โจทย์กำหนดให้ เอ หนึ่ง เท่ากับ เจ็ด นะคะ ต่อไป D เท่ากับเราเอาพจน์หลังลบด้วยพจน์หน้าที่อยู่ในลำดับติดกันนะคะ ได้มีค่าเท่ากับ แปด นะคะ แล้วก็จากไหนอีกนะคะ จากสูตรของเรา เอส เอ็น สูตรเราบอกว่า เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนด้วยสอง คูณด้วย สอง เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง คูณด้วย d นะคะ เมื่อเรามีสูตรแบบนี้ปุ๊บ หา ผลบวกของ เจ็ด พจน์แรกก็ตามนี้เลยนะคะ n เป็น เจ็ด เจ็ด แทนลงไปนะคะ ต่อไป สอง คูณด้วย เอ หนึ่ง สอง คูณด้วย เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง เป็น เจ็ด ก็แทนด้วย เจ็ด บวกด้วย n ลบด้วย หนึ่ง ก็เป็น n คือ เจ็ด ก็ เจ็ด ลบด้วย หนึ่ง นะคะ d เราเป็น แปด นะคะ เราก็แทนค่าลงไปในลำดับถัดไปเราก็ดำเนินการหาคำตอบนะคะ ทำในวงเล็บให้เรียบร้อย ตรงนี้ สอง คูณด้วย เจ็ด เป็น สิบสี่ แอบคิดคิดไว้ในใจนะคะ ต่อไป เจ็ด ลบด้วย หนึ่ง เป็น หก หก คูณด้วย แปด เป็น สี่สิบแปด เอามาบวกกันได้เป็นเท่าไหร่นะคะทุกคน มาบวกกันเรียบร้อยเป็น หกสิบสอง นะคะ ก็เอาเศษ เจ็ด ส่วนด้วยสอง คูณเข้าไปนะคะ ได้เป็น สองร้อยสิบเจ็ด อย่าลืมนะคะ ตอบตามที่เราหาค่าได้นะคะว่าผลบวกของ เจ็ด พจน์แรกของอนุกรมเลขคณิตนี้คือ สองร้อยสิบเจ็ด นะคะ สำหรับวันนี้ขอเป็นวันดีๆของ เอฟ ซี ทุกคน See you.